ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เปิดคลิปอดีตแม่ทัพภาคที่สองเพื่อนเตรียมทหารรุ่นที่สิบสองลุงตู่ขึ้นเวทีรวมพลังแผ่นดินฝากทหารอย่าแค่ปะทะยึดเมืองมันลั่นไทยไม่แพ้เขมร ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากที่ผู้นำกัมพูชาค่ะมีการออกมาแฉนายกไทยพร้อมกับอดีตนายกรวมทั้งมีการพาดพิงถึงแม่ทัพและการเตรียมความพร้อมด้านกำลังพลของสองประเทศทำให้สถานการณ์ค่ะถูกจับตาว่าจะมีการปะทะกันภายในเจ็ดวันนี้หรือไม่ท่ามกลางการขาดแคลนน้ำมันและไฟฟ้าล่าสุดวันนี้ค่ะพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองกล่าวระหว่างการเดินทางมายังทำเนียบรัฐบาลกรณีสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชามีการไลฟ์สดพาดพิงได้รับรายงานเรื่องนี้แล้วคงเป็นเรื่องของรัฐบาลแต่ตนเองก็ติดตามอยู่ซึ่งเป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีและทีมงานที่ต้องไปแก้ไขส่วนกองทัพก็จะดูแลเรื่องของความมั่นคงพื้นที่ตามแนวชายแดนเป็นหลักเมื่อถามถึงสถานการณ์ชายแดนว่าขณะนี้เป็นอย่างไรนั้นพลโทบุญสินกล่าวว่าทางไทยตรึงกำลังอยู่ส่วนทางกัมพูชาก็ยังไม่ได้มีการถอนกำลังออกจากพื้นที่ต้องยึดตามนโยบายของผู้นำทั้งสองประเทศว่าจะคุยกันอย่างไรต่อส่วนทหารก็ต้องทำหน้าที่ของทหารต่อไปคือการควบคุมกำกับดูแลตามแนวชายแดนให้เป็นปกติที่สุดเมื่อถามว่าได้รับสัญญาณบวกจากทางฝั่งกัมพูชาบ้างหรือไม่แม่ทัพภาคที่สองระบุว่ามีการพูดคุยกันตลอดมีสัญญาณบวกตั้งแต่การปรับกำลังที่ช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีแต่รอการเจรจาระหว่างสองผู้นำประเทศส่วนกรณีที่สมเด็จฮุนเซนแต่งตั้งตนเองให้เป็นเสนาธิการทหารสูงสุดกัมพูชาและลงพื้นที่ตามแนวชายแดนมีนัยสำคัญทางทหารหรือไม่พลโทบุญสินกล่าวว่าอาจเป็นการแสดงออกถึงความเป็นผู้นำแต่ความเคลื่อนไหวตามแนวชายแดนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทั้งนี้พลโทบุญสินยังมีการเปิดเผยว่าปัญหาแนวชายแดนปัญหาเส้นเขตแดนยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงในการที่จะนำมาซึ่งการใช้อาวุธต่อกันหรือรุนแรงถึงขั้นที่จะต้องมีการใช้อาวุธด้านกองทัพทั้งสองประเทศตอนนี้พยายามที่จะคุยกันตั้งแต่ระดับผู้ปฏิบัติการให้หลีกเลี่ยงการใช้อาวุธเวลาที่มาพบกันในจุดเจรจาทั้งสองฝ่ายก็ไม่มีการนำอาวุธขึ้นมาจึงอยากขอให้ประชาชนทั้งสองประเทศและคนไทยมั่นใจว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรน่าห่วงสถานการณ์ชายแดนอยู่ในขั้นปกติที่ยังสามารถควบคุมได้เมื่อถามว่าได้มีการประเมินสถานการณ์ตามแนวชายแดนจะเป็นอย่างไรจะดีขึ้นหรือไม่หรือต้องรอให้เสถียรภาพทางการเมืองนั้นดีขึ้นก่อนพลโทบุญสินย้ำว่าขึ้นอยู่กับผู้นำทั้งสองประเทศส่วนทางกัมพูชาก็ขึ้นอยู่กับผู้นำของเขาเช่นกันถ้าผู้นำของกัมพูชาได้คุยกับผู้นำของไทยและพูดคุยเข้าใจตกลงกันได้ก็เชื่อว่าสถานการณ์จะดีขึ้นอย่างไรก็ตามเมื่อถามว่าสถานการณ์ไทยและกัมพูชาจะจบก่อนที่จะเกษียณอายุราชการหรือไม่พลโทบุญสินกล่าวว่าน่าจะจบก่อนที่ตนจะเกษียณส่วนความคืบหน้าการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือว่า อาร์ บี ซี พลโทบุญสินยังคงมีการย้ำว่าจะต้องรอความชัดเจนจากผู้นำกัมพูชา แต่ขณะนี้ยังไม่มีการตอบรับมา ซึ่งฝ่ายไทยพร้อมเจรจา ส่วนกรณีที่ฮุนเซนมีการไลฟ์สดและก็มีการพูดพาดพิงถึงการสนทนากับนายกรัฐมนตรี และมีการพาดพิงถึงแม่ทัพภาคที่สอง ซึ่งก็เป็นการหมิ่น และทำให้ประเทศชาติเสียหายนั้น พลโทบุญสินกล่าวว่าเป็นเรื่องของฮุนเซน เราทำหน้าที่ของเราปกป้องอธิปไตยอย่างเดียว จะพูดอะไรก็เป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเราตนเองไม่เคยหวั่นไหว ถ้ามาเกี่ยวข้องกับแนวชายแดนก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ ขณะที่ในวันนี้ค่ะ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน แกนนำคณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยไทย ได้มีการเดินทางมาร่วมกันแถลงถึงการเตรียมความพร้อมในการชุมนุมในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบแปด มิถุนายน โดยช่วงหนึ่งค่ะ นายปานเทพ พัวพงพันธ์ ประธานมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดิน ได้มีการเปิดเผยว่าขณะนี้ชมรมมีเงินบริจาคเพียงพอต่อค่าใช้จ่ายในการชุมนุม เมื่อหักรายได้แล้วคาดว่าจะมีเงินให้กองทัพภาคที่สองมากกว่า ยี่สิบ ล้านบาท โดยเบื้องต้นได้มีการประสานกองทัพภาคที่สองไปแล้ว และเนื่องจากมีผู้สนับสนุนจำนวนมาก วัตถุประสงค์จึงเน้นไปที่ทหารเป็นหลัก เป็นส่วนที่จะทำให้ประเทศไทยมีศักยภาพในเรื่องของการปกป้องดินแดนให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ด้านพลเอกธวัชชัยสมุทรสาคร อดีตสมาชิกวุฒิสภา และอดีตแม่ทัพภาคที่สอง เพื่อนเตรียมทหารรุ่นที่ สิบสอง ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา องคมนตรี ซึ่งได้มีการประกาศร่วมรวมพลังปกป้องอธิปไตย ได้มีการแถลงบางช่วงว่า เรื่องกัมพูชาทุกครั้งที่มีปัญหากัน ผมอยู่ในเหตุการณ์ทุกครั้ง ยกเว้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ผมยืนยันได้ว่าสงครามของเราเหนือกว่ากัมพูชา ผมอยากจะบอกน้องๆทหารต่อไป ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้อีก เราอย่าไปปะทะแค่ชายแดน ยึดเมืองมันเลย ต้องเอาคืนเสียอย่างพระวิหาร ผมยืนยันด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีของทหารไทย เราไม่แพ้เขมรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
พี่ๆที่อยู่บนโต๊ะนี้ทั้งหมดนะครับที่เป็นผู้รักชาติและชาติศาสนากษัตริย์ทุกท่านนะครับผมยืนยันว่าผมเห็นพี่ๆหลายคนได้เสียสละเวลา แรงกายทุกสิ่งทุกอย่างกำลังทรัพย์ในการทำประโยชน์ให้ประเทศชาตินะครับในส่วนนี้ ผมก็ไม่คิดว่าจะมีจะมาถึงวันนี้ได้ของประเทศไทยนะครับก็เกษียณมาร่วม สิบสี่ ปีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรื่อง กับกัมพูชาเนี่ยผมอยู่กับเขาแต่ร้อยตรีจนกว่าเกษียณนะครับผมอยู่ชายแดนมาตลอดชีวิตนะครับ แล้วทุกครั้งที่มีปัญหากับ กัมพูชาผมอยู่ในเหตุการณ์ทุกครั้งนะครับยกเว้น กับทาง ปีสองแปดนั้นผมไปเรียนเสนะที่เวียดนามเข้ามาตีเราครับทุกครั้งเพราะฉะนั้นผมยืนยันได้ว่า จากสงครามของเราเนี่ยเหนือกว่ากัมพูชาแน่นอนนะครับและผมบอกน้องๆว่าต่อไปถ้ามีเอกถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้อีกนะผมพยายามก็โทรไปคุยกับผู้ใหญ่น้องๆในกองทัพทั้งตั้งแต่ในสิบ พลทหารแล้วก็ แม่ทัพนะครับรองแม่ทัพต่างๆว่า ถ้ามีครั้งนี้เราอย่าไปปะทะแค่ชายแดน ยึดเมืองกันเลยครับในส่วนนี้นะครับ เพราะว่าคือในผลิตปีศูนย์ห้าท่านร้องไห้ในการประกาศที่เราแพ้เขาวิหาร ท่านบอกว่าเราต้องเอาคืนนะครับ แล้วก็อย่างน้อยเสียราชพระบอยสี่ยกพล นะครับนั่นเป็นของไทยอยู่แล้วนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง รัฐบาลหรือฝ่ายความมั่นคงต้องพยายามปลุกปั่นบำเพ็ญเขมรให้ล้มตระกูลทุนให้ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเส้นหนามเพราะผมเนี่ยตอนช่วงเขาวิหารเนี่ยก่อน ก่อนรบกับหลังรบเนี่ยผมไปหาคุณเซนที่บ้านครับคนเดียวนะครับผมไปคนเดียวไปคุยเขา ครับเมื่อรบเสร็จก็ถือว่า จบกันนะครับแต่ว่ามีวันนี้ไม่น่าเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้น ผมยืนยันนะครับด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีทหารไทยนะครับ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ